ที่รัก พาเมียไปเที่ยวหน่อยสิคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับช่างตั้มหวานเย็นนะครับ ก็จะมารีวิว แกะกล่อง ตัวนี้เป็นปั๊มลมเอ่อไร้สายนะครับ ปั๊มลมไร้สายนะครับ ซึ่งในแอป lazada บ้านเรานะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้ผมดูมาจากช่องพาลูกเที่ยวนะครับ พี่ป้องนะครับ เขาบอกว่าต้องซื้อผ่าน AliExpress เท่านั้นนะครับ ผมก็เลยจัดการสั่งซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สั่งซื้อมาในราคา หกร้อย กว่าบาทนะครับ หกร้อย กว่าบาท AliExpress เนี่ยข้อข้อเสียของมันคือเราต้องโอนเงินก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้ของค่อยโวยวายยื่นคำร้องอีกทีหนึ่งว่าไม่ได้ของนะครับ มาแกะกันเลย อันนี้ใช้เวลาส่งมาที่ผมเนี่ย รวมๆแล้วประมาณ สิบ วัน สิบ วันนะครับ ก็ถือว่าเร็วแหละ ตัวนี้เป็นปั๊มลมไร้สาย มาดูกันซิว่าจะตรงปกไหม หน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ความจุภายใน สี่พัน สี่พัน มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ สามจุดหก โวลต์ สิบสี่จุดแปด วัตต์นะครับ ยู เอส บี ชาร์จ อยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ Max Output นะครับ สี่ เค พี เอ นะครับ Made in China มาแกะดูกันนี่นะครับ อันดับแรกได้เป็นคู่มือ นี่นะครับ คู่มือนะครับ ก็ที่สองก็เป็นพวกหัวต่อ หัวต่อก็จะมีแบบนี้ นี่น่าจะเป็นต่อพวก เอ่อ พวกสูบลม พวกเต็นท์อะ เต็นท์ลมอะครับ แล้วก็แบบนี้ เดี๋ยวก็มาเลือกใช้เอาแล้วกัน ไม่รู้ว่าใช้แบบไหน แล้วก็หัวยาง จุกยางนะครับ สี่ชิ้น มีหัวข้อต่อมาสี่ชิ้น แล้วก็สายชาร์จเป็น มินิ ยู เอส บี เอ้ยไม่ใช่ เอามินิ ยู เอส บี ใช่ ยังไม่ใช่ Type C นะครับ เป็นมินิ ยู เอส บี อยู่ ในกล่องไม่มีอะไรละ หน้าตาปั๊มก็จะแบบนี้ จะมีตะแกรงกันหัวท้าย วิธีการ กดอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่เช็คสถานะแบตนะครับ อันนี้ก็มีสองขีด ปิด กดแช่ รอเช็ค เหลือสองขีด วิธีการใช้ อ่า กดปล่อย กดปล่อย กดดับ อ่า อันนี้ปิดไฟละ คือถ้าถ้าไม่กดแช่ให้ไฟติดก่อนไม่สามารถกด power ได้นะครับ ก็ต้องกดแช่เหมือนโดนอ่ะ เช็คสถานะก่อน อีกที เช็คสถานะปึ๊บ อ่า อย่างเงี้ย ทำงานได้ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้มันจะชื่อว่า Electronic Air Pump นะครับ ตัวนี้ก็เห็นว่ามีแรงดันอยู่ที่ สี่ เค พี เอ นะครับ ไม่รู้ว่ารหัสย่อมันคืออะไร ก็น่าจะแรงดันนั่นแหละนะ ก็คือจริงๆมันก็เปิด Google หาได้แหละ แต่ทุกคนอยากรู้ก็ไปหาเอาเพิ่มเติมนะครับ ก็คืออันนี้แกะกล่องก่อน เพราะผมจะได้ใช้งานนะครับ อันนี้ผมไว้สูบพวก ที่นอน Intech นะครับ Intech พวก แล้วก็พวก ที่นอนพองลมทั้งหลายนะครับ เพราะว่าแฟนผมเนี่ยนอน Bestway เต็นท์ผมเต็นท์ใหม่เนี่ยตัวสีเขียวข้างหลังเนี่ยสิบคูณสิบสี่เนี่ยมันวาง Bestway ห้าฟุตสองตัวเนี่ยไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะต้อง เอ่อ ซื้อที่นอนสามฟุตครึ่งนะครับ น่าจะเป็น Intech หรือไม่ก็ที่นอนแบบพองลมครับ ม้วนเก็บง่ายๆเล็กๆนะครับ ก็ประมาณนั้น นะครับ มุมกล้องอาจแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดที่กระจก ห้องทำงานนะครับ แล้วก็ แกะกล่องให้ชมนะครับ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ นะครับ ก็ ฝากไปด้วยนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ก็เห็นพี่ป้องเขารีวิวอยู่นะครับ เอ้ยพี่ป้องเขาใช้อยู่นะครับ ก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับ เห็นเขาสูบ เอ่อเต็นท์ลม เต็นท์พวกเอ่อ Naturehike ตัวแอร์ที่เป็น บ้านลม บ้านที่ใช้เสาเป็นเสาเป็นท่อลมครับ ก็เห็นสูบขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำ vacuum ได้นะครับ ก็ น่าจะ work นะครับ เดี๋ยวชาร์จแบตให้เต็มแล้วเดี๋ยวค่อยลอง test กันอีกทีหนึ่งว่าสามารถสูบอะไรได้บ้าง โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ถ้า ถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างตั้มด้วยนะครับ ก็วิธีการสั่งซื้อไม่ยากครับ แต่ถ้าใครอยากรู้วิธีการสั่งซื้อเดี๋ยวผมทำคลิปการกดสั่งซื้อให้ภายหลังนะครับ ถ้ามีคนสนใจจริงๆนะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ให้ดู เพราะว่าคลิปผมไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันอ่าต้องตั้งจอ ถ่ายอีกเครื่องหนึ่งกับมือถืออีกเครื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับ เพราะผมถ่ายไม่เก่งเหมือนกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ